บัวศรีมาแล้วเจอพระเอกช่องเจ็ดพามาอัปเดตข่าวของนางเอกสาวบัวนลินทิพย์กันดีกว่าค่ะทุกคนใครคิดถึงก็ตามไปชมได้ทางช่องบัวศรีนะคะ อี พี นี้ออกอากาศสองทุ่มวันนี้ค่ะ แขกรับเชิญเป็นพระเอกหนุ่มหล่อจากหน้าจอช่องเจ็ดค่ะคุณโก้วศินทร์จำกันได้บ้างคะ
มาแล้วค่ะแขกรับเชิญโก้สินค่ะ
เขาทั้งคู่เคยเล่นละครด้วยกันอยู่นะคะ ละครสุดร้ายสุดรักนั่นเองค่ะ วันนี้บัวศรีจะมาทำเมนูอะไรนะ ต้องตามไปให้กำลังใจได้นะคะ สองทุ่มค่ะ ที่ช่องบัวศรีนะคะทุกคน เก็บตกภาพน่ารักย้อนหลังวาเลนไทน์มาฝากทุกคนด้วยนะคะ งานใหม่อยากให้เล่นละครกับทางช่องเจ็ดบ้างจังค่ะ รอลุ้นรอลุ้นผลงานอยู่นะคะ บัวศรี